สบายดีพี่น้องเมื่อสักคู่สุกคนขี่รถออกมาเซโนโลเลยเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าแหวกเก็บผ่าคี้เล็กพี่น้องนี่นะนีแต่ยอดงามๆเอาโตอยู่น้ำพอด้วยพี่น้องนะ <c oughs> นี่มิตายอดอสวยๆปงใหมาทางนั่นเลยมิยตยอดงามหลอดกใกล้ทาง,าาาาง,งนนเป็นนวันๆเขาคะแนมแบ่งนี้น่อง สบายดีพี่น้องมัสจะขูทุกคนโอนกระซือหลังจากมาแต่สวรรค์นอกกเขแวกเก็บปลาคิเล็กนี่เลยปลาคิเลกก็ได้สองถงพี่น้องสินว่าสอบแล้วก็ต้มไววเมื่ออื่นหมละพี่น้องโอนถึงสิแกงเนาะอันนี้กระดูกหมูพี่น้องโอนสื่อร้ายเติบเลยพี่น้องโอนสื่อเอามาไหวเห็ดจากเห็ดกินสุลูกเนี่ยทอดสุลูกกินมันมีกระดูกติดซินนำนี่นะ ออมพี่นอ้องออมใส่ไก่ออมใส่กระใส่อบาบแมนออมใส่ผักิเล็กออมใส่บอนออมใส่ยังก้ไร้แกงใส่ผักพน้อนงะนี่ซื้อหัวมันมามันถึนเนนกเลยพี่น้องเด้อวันเสื่อมาต้มพี่น้องสุรุกสุัวกินพี่น้องนี่อันนี้เขาก็บชุยมันพี่น้องก็คือสมองเขาสเสียออกมาเออหรือุภาษาไทยชุยบอกชุยบอกจัว่า โอนก็เลยจะมาเห็ดนะนะบางคนอันนี cose, น้ก็ขอโทษนาบางคน่นก็บหกินได้พี่น้องเด้อแต่เฮาอันนี้ซีต้มพี่น้องอันนี้ซิอ้อเด้อพี่น้องเด้อทัวนี้เนาะตัวนับซีมาแกเอาอันนี้ออกคนพี่น้องเอาอันนี้ออกจัดเนาะาก็ซิมาสอบใบี้เล็กนี่เด้อพี่น้องใบี้เล็กดูกมูเฮาเขาตู้ก่อนอันนี้สอบแล้วก็จะมาต้มเพราะว่าตอนนี้อนหนึ่งหนึ่งเขาจ้าเอ จ้าเอในมากกะกินข่าวแล้วแม่ป้อนข่าวแล้วเราอยนี่กหนึ่งข่าวพี่น้องเต้าในกับผ้าเกษตรเมื่อเช้านี่เพื่อนนี่เลยพี่น้องโอ้ยขำมืดแล้วหันไปทางโป๊ะจ้าเอจ้าเอไห้ป้าอุ้มหญ้าอุ้มก็ไห้พี่น้องสวงามเพื่อนบริษัทสัญญาภูแล้ววันที่สิบห้า ทีสิผ่าเขาไปอีกพี่น้องอเขาไปซักยาแม่นยางเแ่านะแม่นยางนะพะลุงพุงผัวนะบอลแม่นยางนะลูกหันมาลูกหันมาสบายดีเนี่ยนี่เออจะไปสายแหลนว่าวบ่โอ้ยมันขำเลยลูกแต่เวนแบบมืออื่นเวลาชูเจาไปแเลนห้องพียนเจ้าลูกเปเรลนจะเปเรเลนใช้ใช้ผ้าเด้อ เดามันไม่เชิดาคเอาบวงไห้แม่น่ะบอนขับเมือกเลยบ่วงสบบวงตดแกงบวงแกเเรยต้มหัวน่หรือว่าตี เกก่อนก่อน้ตนั้นนะอันนี้เาวกัเปียกต้ว่าดีก่อนเร็กมือเศ้าต้มเขาแล้วต้มก็ได้แม่ว่าบวงสดลูกบวงสดเพราะมันบวงแกนบบวงสดแกนบาแล้วบวงน้อยนะทำยังจ้องด้ว

ว่าักอะไรได้กดำได้หนึ่งวัักดำกะมักิ่ัวใจดมทนียบาเเตเป็นคนเห็ดน่อยน่าดีๆแบบตำหัวติงไข่บ้านกูดแตงขอมติ่งหัวใจโอ้สุดยอดแต่ก็ยิง ออกนะออกเต็มองไปตูลงเจ็บสินม้หมักซื้อมาไหวนะน้อบเสียวเล่าเลยเนาะใส่กระหมอกส่งกับเสียวแล้วนรามาขายเขาซื้องาเอาวัวสิพันรามาขาวัวาตอนนี้เรกินอยู่มังหรอว่าตัวชิหาอ้ยอุปกรยากกรนเดยบ่ คาแก้มอันนั่ทีเขข่เขาเารูหมแก้มำลับเขามีอเขาสมองกับมีไห่เขาเหรื่มีมีนะสมองกับปม็ไแกะออกเออแต่ <c oughs> เห็นอยู่ตลาดเขาอันอยู่สมทรตอนมักติดปันิดปันเอน้อยเดียวนี่ยบอกเขาซื้อมาเดอยเดนรย่งออางี้ยมอลลาร์ตดเขาบกติดเลยมดที่นอกเลยมัดเอะนึง กะใหเ้นะเอาสมองกินไรมาแรงนี่สมองอะไรอก็อันนี้เราจะต้มกวนต้มต้มต่มเฮ้ยไอ้เ้ยวัวอ้าจิ้วอ้าจิ้ววัวยวววาพี่า อ่าชูอ่าชูอ่าชูมึงน่ะบอด ah, <laughs> อีินอัน้นย่นอกเนี่ยเออยัยเฮ็ดมาเล่นเอ่นจัดการมาเล่นเดินหนาควมบุญเมดินหาไเออตวสักกีเล็กเอาข่าปูไว้ได้บ้ยได้บลาไดน้อยเดียวพี่น้องเออเดีไน้อยเดียวพี่น้องนี่จาข้าวดปดัเนี่

แน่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 เย็นนะเย็นนะเจ็บจ้าตัวเอ้ยเจ้าเห็ดมันมันเห็ตัวเจอมันมันน่ฮะหรืมูเจ็บเลยอ๋อตกแก้วยิ่ๆเข่า มันกัดทีดๆเข่าได้มันคันแวมันมาี่น้องมี่ทานเีเราพรลูกใครหรืะกระดาษบบนั่นเลยโมเลอามีตลิบตัดเดนเอาตลบเงเลยซีดเเลย้ตัว่อปอานับปบอกปบโอยบัอาบเยคอ

เขาหันยับลูกฮะตัเลูกใหม่เอ้าหมูน้องเฮียน้องหัออไก่เต้องมือรับเมนอเไิเวห้กกัวเลย ือเจ้าของแลวก็าเจ้าลี้ยงแล้ว่าเป็นน้นคือเจ้าว่าเปนน้ยเนาะเิดเล้าไก็เลี้งนอเ้ยเ้อไรนนน้นจบผ่านีกมื่อยคอยตสิบเอ็นาทีแลว มันสียา,าวหมดเลยอาลาไปก่อนแล้วพี่น้องเล้วคิปนี้พ่อคลิปหน้าพี่น้องสบายดีป้าสบายดีพี่น้องลาไปก่อนพี่น้องบายเอาโอกมาตึงนาเจินเล็ด